Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเราก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เปิดลงทะเบียนกันแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลนะคะ ได้แจกเงินสูงสุด สามพัน บาทนะคะ เพื่อให้ได้จับจ่ายซื้อของใช้ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ โดยรัฐบาลจะออกให้ครึ่งหนึ่งสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งให้เราจ่ายเองนะคะ ซึ่งได้เปิดให้ประชาชนนะคะ ลงทะเบียน สิบ ล้านคนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ฉะนั้นตามมาดูวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet กันเลยค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ สาม ช่องทางนะคะ ได้แก่เติมเงินผ่าน Mobile Banking เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ และเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือการเติมเงินผ่าน Mobile Banking นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินนะคะ และทุกธนาคารนะคะก็จะขึ้นเมนูการเติมเงินให้เลือก สาม ช่องทางนะคะ ได้แก่เติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารนั้นๆ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ และตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ จากนั้นนะคะก็คลิกเลือกอันแรกนะคะ ที่แอปพลิเคชันของธนาคาร จากนั้นจะมีรหัส G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะคะ ขึ้นมาให้เรากดกรอก พร้อมกับบอกวิธีเติมเงินอย่างละเอียดนะคะ และเมื่อกดกรอกรหัส G-Wallet ไอ ดี ไปแล้วให้เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ต้องการเติมเงิน โดยไปที่เมนูเติมเงิน จากนั้นเติมเงินพร้อมเพย์ e-wallet หรือบางธนาคารใช้ชื่อเมนูว่าพร้อมเพย์ e-wallet และขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำรหัส G-Wallet ไอ ดี ที่คัดลอกไว้แล้วไปวางในช่อง e-wallet ไอ ดี และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและคลิกเติมเงินได้ตามปกติเลยค่ะ และขั้นตอนที่สองนะคะ เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ เมื่อเลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินแล้วให้เลือกช่องทาง คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะคะ แล้วกดบันทึกรูปภาพ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์มือถือ แล้วเปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่คุณมีเพื่อทำการเติมเงินไปยังเมนูสแกนหรือสแกนจ่าย หลังจากนั้นกดคลิกที่ปุ่มรูปภาพ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ในมือถือของคุณ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการและทำการเติมเงินได้ตามปกติ และขั้นตอนสุดท้ายเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม วิธีการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกัน ซึ่งสามารถเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ถึง เจ็ด ธนาคาร ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลข่าวสารสาระดีๆที่เราได้นำมาฝากกัน หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ